ตอนนี้ครับผมกับพี่หยดเดินทางมาที่ผักกระเลิงเทิงภูครับตอนนี้เจ้าของสวนใจดีมากครับมารับเราจะพาไปชมวิวบริเวณที่ผาแห่งหนึ่ง
ผาหำหดนะกุดแฮด
เหรอ อุ้ยสวยไหม สวยมากเลยครับ นี่ไงหูนี้นี่
แสงลงมาเนี่ยถ่ายตรงนี้
โอ้โหนี่ไงโอ้ ช่องนี้ไง ผมไม่เคยรู้เลยครับว่ามีผาหำหดนะกุดแฮด อำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครของเราอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราใช้เวลาเดินทางสักประมาณน่าจะประมาณราวๆ10 ถึง 20 นาทีนะครับ
บอกว่า7กิโล7กิโลถ้าเป็น7กิโลแมวนะเนี่ย
7 กิโลแมว
ใช่
มันก็ค่อนข้าง เส้นทางเข้ามาที่บริเวณผาตึงภูก็ดูนะครับ ถ้ากล้องไม่มีตัวกันสั่นเนี่ยนะครับก็ หัวดวนกันอยู่พอสมควรนะครับ
จะถ่ายมาเรื่อย
มีคนขับรถด้วย ตอนนี้เราเดินทางมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับใช้เวลาสักราวๆสัก15 นาทีเกือบ20 นาทีนะครับพี่หยดครับ
ครับ
รู้สึกได้ว่าตอนนี้เรากำลังขึ้นเขา
ขึ้นเขา
ใช่ไหมฮะ
แต่ถนนไม่ลำบากนะเป็นลูกรังก็จริง เป็นลูกรังก็จริงแต่ถนนเรียบนะฮะแล้วก็กว้างด้วยโดยประมาณก็เป็นถนน
ครับ อ๋อ
5-6 เมตร
เป็นถนนแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นการขึ้นเขาอะนะครับ
ลูกรัง ขึ้นเขาให้
แล้วรู้สึกได้ว่ามันกำลังจะพาเราไปชม เรียกว่าพาเราขึ้นไปชม
พระอาทิตย์ตกดิน
พระอาทิตย์ตกดินแสงสุดท้ายของปี
แสงสุดท้ายของปี
2566 นะครับ
นี่ไงถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
มุมนี้หรือเปล่านี่ไง
หรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่นี่ไงเขตอภัยทาน
เขียนไปยาทานไง ถึงแล้วเหรอ มีป้ายนะครับตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้จอดแล้ว โอเค
เดี๋ยวฝุ่น
โอ้เราต้องเดินไปนี้บ่
ใช่ถ้าเดินน่ะเหนื่อยแต่ถ้าขับรถไปโฟวิวพี่เขาน่าจะไหวแต่ผมไม่เคยเอารถลงนะ
อ๋อ
ไปข้างๆเดี๋ยวให้ลองดูก่อน
ไปดูทางก่อนว่า
ไปดูทางก่อนนะครับ
เพราะว่าหนูเคยเห็นโฟวิวลงไปเยอะอยู่
ผมลงได้สบายแต่ว่ามันข้างล่างมันจะประมาณนี้ใช่ไหม
ประมาณ
ประมาณนี้มันจะประมาณนี้ตลอดใช่ไหม
ข้างล่างไม่ชันแล้วจะชันแค่จุดนี้ครับข้างล่างจะเป็น
ผมไม่มี
ต่ำ
ปกติเหมือนทางไปสวนหนู
ปัญหาไม่มีปัญหา
ได้ไหมล่ะ
ไม่มีปัญหา
สบายบือไหม
สบายดี
เราต้องไปต่อ
เอา
กิโลนึงหมดแน่
รถเข้ามาจอด
อ๋อเราต้องไปต่ออีก1 กิโลเมตรนะครับ
เอาคันเล็กเข้ามาจอดในป่า
ได้
อ่ะ
ได้ค่ะ
จัดไป
แล้ว
เดี๋ยวเราเอาโฟวิวไป
ก็เป็นผู้ประสบภัย
โอ้ตอนนี้ครับ ไปกำลังไปเหวหำหดนะครับ ย่างเป็นกิโลแม่นบ่
แม่เป็นกิโลเลยครับเหนื่อยเลยแล้ว
โอ้ โอ้ มีแบบนี้ด้วยเนาะ
สกลนคร
เพิ่ง
เนี่ยข้ามเขาไปอีก 3 ลูกเป็นกาฬสินธุ์แล้วเนี่ยครับ
ฮะ บ่ ข้ามเข้าไปนี่กาฬสินธุ์แล้ว
เส้นที่เราขับมานี่เป็น กุดแฮดกาฬสินธุ์กุดแฮดดินจี
บ่
ทะลุจังหวัดกันไป20 กิโลเองเลย
เอาเหรอ
แม่นครับแต่คนไม่ค่อยรู้จักเพราะว่าทางยาก
เฮ้ยมันมีกระบองเพชรด้วยว่ะ โอ้มันไอเส้นที่เอามาเมื่อกี้เนี่ยมันทะลุได้บ่
แม่นครับขับไปอีกสักประมาณ17 กิโลก็ถึงกาฬสินธุ์แล้วเนี่ย
เอาเหรอ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับโดยรถ 4 wheel drive นะครับ คือ ถ้าไม่ใช่รถ 4 wheel นี่จังใดก็มาบ่ได้ดอกแบบนี้โอ้แต่ย่างกับไก่อลีต้นแล้วเนาะ
ไกลแล้วครับ มีไดโนเสาร์
โอ้เอามีไดโนเสาร์นำอยู่นี่ มีไดโนเสาร์ด้วยอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นไหมครับนั่นน่ะ
ข้างล่างเขาเพิ่งค้นพบเป็นรอยไดโนเสาร์ครับ
เอาเหรอ เพิ่งค้นพบเป็นรอย
นี่มุมนี้เลยเราจะนั่งอยู่ตรงนี้
เอาฮอตเลยไหมเหรอ
ครับ
โอเคค่อยสบายใจขึ้นหน่อยถึงแล้วครับถึงแล้วจุดชมวิวอะไรนะ
เหวหำหด
เหวหำหดครับจุดชมวิวเหวหำหดเราถึงเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันว่ามันงามปานไหน โอ้ โห นี่มันสวยนะเนี่ย โอ้นี่ไงสวยมาก ป้าตัว เนาะ เดี๋ยวผมดึงให้ มีมุมบอก
ให้มันลงต
เฮ้ย อุ้ยสวยมากเลย
รงรูปตัววีอ่ะ
เฮ้ยคุณดูครับคุณดูเนี่ย มีทำไมมันมีอันนี้นำ มีไดโนเสาร์
มันมีตำนานไงฮะพื้นที่แถวนี้
ฮะ
มันมีการตรวจพบกระดูกไดโนเสาร์อยู่ข้างล่างอะ
ไม่ใช่ตำนานมัน เขาเจอฟอสซิล
เหรอ
ใช่เจอรอยไดโนเสาร์อยู่ด้านล่าง
เขาเจอฟอสซิลเจอรอยไดโนเสาร์มันจะมีทั้งเทือกเขาไปเลยจนถึงโน่นนิคมน้ำอูนไปถึงวาริชภูมิ
บอ นี่เหรอ
ครับ
ก็เลยมีรูปไดโนเสาร์
ใช่อยู่ข้างล่างนี่เองครับลงไปเขาเรียกว่าแก่งกลังกะลาดเป็นลานน้ำไหลผ่านแล้วก็เห็นรอยไดโนเสาร์ข้างล่าง
บอ ป้าดมันเป็นป้าขักเลยตัวนี้ทางใต้นี่เบิ้งดูครับ
คุณอย่าไปไกล
ทำไม
นี่ค่ะอยากรู้ว่าหำหดเป็นแบบไหนเชิญด้านนี้
โอ้ยตายเชียว อุ้ยสวยไหม สวยมากเลยครับ
สวยครับ
ไม่น่าเชื่อครับนี่บรรยากาศครับ หูย ว้าย
วันนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับไดโนเสาร์นะครับ
เอ้ย งามเนาะ
ต้องไหว้พระก่อนนะพี่มีถ้ำ
เอาเหรอ มีถ้ำอีก เดี๋ยว พี่โต้งบอกว่า จะมีเรียกว่ามีถ้ำมีต้องไปไหว้พระก่อนบ่ เฮ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอ เอาแล้ว เว้ย โอ้อันนี้ยังเขตสกลอยู่บ่ครับนี่
เนี่ยค่ะสกล
เฮ้ย
อำเภอกุดบาก
อำเภอกุดบากนะครับเนี่ยตรงนี้ครับ เฮ้ยมีตรงที่ไหว้พระด้วย เอ้ามีจังซี่น้ำตี
อันนี้เรียกว่าถ้ำพวง
ถ้ำพวง
ถ้ำพวงเป็นหิน
ถ้ำควงหรือพวง
พวง
พออวงอพวงนี่เนาะ
นี่ ต้องดูวิวพระอาทิตย์ลงดูนี้
รอดตรงนี้
เออเหรอ
สวย
เอ้ามี โอ้ต้องมีไหว้พระด้วยผาถ้ำพวงนี่ไงครับ อุ้ยไหว้พระ พี่หยดพี่หยด คุณหยดครับ มาไหว้พระก่อน นี่เราไหว้พระก่อนเนาะ
จะได้กินเบียร์ได้
เออขอก่อนเนาะ เดี๋ยว ข้าพเจ้าบ่าวโรมเด้อครับใจได้ขออนุญาตมาชมทิวทัศน์ความสวยสดงดงามและก็ เสพบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติอยู่หม่อง ผาหม่องนี้ล่ะจังใดก็ลูกหลานขออนุญาต มาพึ่งพาบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่หม่องนี้นะครับนำพาให้ ลูกหลานได้ประสบแต่ความสำเร็จ ตลอดปีหน้าเลย
ความสุขความเจริญ
แมน
อันแนวบ่ดีปีนี้ให้มันทิมไป
ครับ
ขอแนวใหม่ๆ ปี67ให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรือง
สาธุครับ
สุขสุขคนสา
สาธ
ธุ คุรับผู้ผ้ามาขี้นิกเพิ่นก็ให้ได้ร่ำได้รวยพักเพิ่นก็ให้ได้ขายได้ดีๆงามๆเนาะ
แมน เนาะเออจังวะ
อ่ะ ครับขอบคุณหลายๆที่พามาเอาสาธุ
ครับผม ปาดเบิ่งดูพี่น้องป้องไปที่เคารพรักหักแพงครับนี่คือสกลนครแล้วตรงนี้
เตะกล้อง
บอเตะเด้ เออ ตรงนี้เฮ้ยมัน
ตรงนี้เขาเรียกว่า
มหัศจรรย์นะเนี่ย นี่ดูสิมันเป็นสงอยสงอยออกมาแบบนี้นี่
ตรงนี้เขาเรียกว่าผาเทิบ
เออ
เป็นลักษณะหินเทิบเนี่ยแหละ
เทิบขึ้นมาเนาะ
ใช่ใช่
แล้วมันจะเป็นคล้ายๆกับแบบเทิบแบบ
ผาเทิบก็จะเป็นแบบ
มีแง่งไม่กี่แง่งเลยนะพี่ที่รับน้ำหนักได้
เออคือจังอันมีคนเอามาค้างไว้นี่ไหม
ใช่มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์
ฮะ
ที่ธรรมชาติสร้างขึ้น
เออว่ะ
ประมาณนี้
แล้วใบไม้ครับมันจะเป็นสีแดงสีอะไรอย่างต่างๆนานานี่นะครับ
ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีครับตรงนี้ใบไม้เปลี่ยนสี สวย
สวยมากใส่กอหู้ใดที่ซุมเจ้าถ่ายรูปกัน ใส่นี่บ่
โดยรวมสูงมากอ่ะ
เออ
นี่ครับ
นี่ไงหูนี้นี่
แสงลงมาเนี่ยถ่ายตรงนี้จะสวยมาก
โอ้โหนี่ไงโอ้
ช่องนี้เอง
ช่องนี้ไง เฮ้ยสวยนะพี่ดูสิดูในกล้อง
แต่ต้องรอแสงมัน
เดี๋ยว ได้การหัวหน้าคณาจารย์ เดี๋ยวค่อยย่างไปเนาะ ย่างเบิ่งวิวไปดูวิวก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปเบิ่งวิวนี่นะครับทั้งเทิงนี่โอ้โห โอ้ ดูครับ เฮ้ยมันสูงอยู่นะเนี่ย โอ้โหโถ สุดลูกหูลูกตามันสวยมากเลยพี่ เนาะ โอ้ต้องขอบคุณคนพามานะเนี่ย
ผม
ฮะ
เอาง่ายๆนะผมก็เที่ยวนะ ผมก็เที่ยวเชิงอนุรักษ์นะเที่ยวกับธรรมชาติในเขตพื้นที่สกลนครนี่ก็เยอะ
อืม อืม
เกือบทุกพื้นที่
เนาะ
ผมยังไม่เคยมาที่นี่และไม่รู้ว่าที่นี่มีทั้งที่ใกล้ๆเอง
เนาะ
ใช่แต่ส่วนมากก็คือถ้าเกิดว่าไม่มีใคร เอามุมนี้ความสวยของมุมนี้ลงมาเผยแพร่ในเรื่องของโซเชียล
อืม อืม
มีการเผยแพร่ข่าวสารอะไรต่างๆเราก็ไม่รู้ว่าจุดท่องเที่ยวที่สวยงามของสกลมีแบบนี้
บลู แมน
นะครับ
โอ้ยขนลุกเลยพี่
อ้าว
เนาะจริงๆ
ผมลุกเลยมัน
ขอบคุณมากที่
เออ <laughs> ขนลุกเลย
ต้องขอบคุณ
เออ
สองท่านนี้นะฮะซึ่งมาคล้ายๆว่าเหมือน
แมน นำพาเนาะ
ใช่ช่วยเปิดอ่ะช่
ช่วยเปิดประสบการณ์
วยเปิดโลกทัศน์ของ
ครับ
แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ให้กับพวกเรา
เนาะ
ชาวสกลนครแล้วก็หลายๆคนได้รู้จักที่นี่
สวยมากเลย เนาะ
นะครับสุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยครับ เยี่ยมยอดกระทอนใจ
และที่นี่ก็คือ
ผาหำหดนะกุดแฮดป่ะ
ใช่ครับ
ใช่
ผาหำหดกุด
ผาหำหดนะ
เหวหำหดนะกุดแฮด
แฮดอำเภอกุดบากครับ
อำเภอกุดบาก
อำเภอกุดบาก
เดี๋ยวเรารอชม
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ตก
แสงสุดท้าย
แสงสุดท้ายของปี
ของปี 2566
นะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกว่าที่เรามาตรงนี้มาดูพระอาทิตย์เราดูที่ไหนก็ได้
อืม อืม
แต่วันนี้จังหวะดีก็คือเราได้ดูจุดที่เราไม่เคยดูและเป็นแสงสุดท้ายของปีด้วย
แมน บุย
เราจะเอาอะไรที่ไม่ดีทิ้งลงไป
เนาะ เนาะ
แล้วก็พรุ่งนี้เราจะดูพระอาทิตย์ขึ้นแสงแรกของปี
ที่
ที่ไหนสักแห่ง
นี่แหละ ที่กุดบากนี่แหละครับผม
โอเคครับ
งามเลยทีเดียวครับเป็นอีกหม่องหนึ่งที่บ่น่าเชื่อว่าสกลนครสิมีจุดชมวิว หม่องนี้แล้วก็เฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าได้มาไหว้พระได้มาขอพรปีใหม่ อยู่บริเวณผาหำหด ตำบลกุดแฮดอำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนครของเฮามีความประทับใจ นี่คือความสวยงามของจังหวัดสกลนครที่ กำลังสิ แพร่ขยายออกไปนะครับนี่คือภาพบรรยากาศล่าสุด บ่าวโรมรายงานครับ